ร้องไห้ร้องไห้อีกแล้วเหรอเนี่ย
ครับเพราะว่า
ฮะมันเป็นยังไงเนี่ย
ผมได้อัดฉีดเยอะเลย
อาชีพเท่าไหร่อีกแล้วเนี่ย
แกนะ
แสนห้าครับ
แสนห้า
แล้วว่าตาผมไม่อยู่
เอาคุณตาไปไหนเนี่ย
ไม่ยัง
ตาผมเสียแล้ว
ฮะ
ตาเดียว
งวดก่อนนี้
ผมตั้งใจต่อย
เอาได้อาชีพไป เลี้ยงคุณตา
ครับ
ได้
คุณตาติดเตียงนะ
ตาช่วย
ครับ
ที่ละเอียดนะ
ตาช่วย ตาช่วย
เอาแล้วตอนนี้คุณตาเสียแล้ว
เสียแล้ว
ขอโทษนะเสียเมื่อไหร่ เสียเมื่อไหร่ครับ
เสียวันที่เก้าครับผม
เก้า
ครับ
ที่ผ่านมา
ครับ
หนู หนูก่อนชกเนี่ยหนูคิดถึงคุณตายังไงอ่ะ
ผมก็ บอก
บอกคุณตายังไง
บอกว่าผมจะมาต่อยมวยคุ้มครองผมด้วยครับ
โอ้ยบอกที่อยู่ละเอียดใช่ไหม
ครับผมไหว้รูปแกแล้ว
รายรูปที่บ้าน
แกเสียแล้ว
บ้านแล้ว บอกคุณตาว่าจะมาชกมวยคุณตาก็เอามารถอะไรเนี่ย
ครับ มากับหัวหน้าค่ายครับ
เอามาใครมารถอะไร
รถกระบะครับ
กระบะคุณคุณตาก็นั่งมาด้วยแหละ แล้วตอนชกเนี่ยคุณตาก็น่าจะชกด้วยนะคุณคุณตาน่าจะเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
โอ้ยหนู หนูคิดว่าจะกลับมาชนะเขาได้ไหมเนี่ย
กินจะได้ดิ
ไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็สู้เพื่อหนี้บ้านผมด้วยครับ
ฮะ ตอนแรก นี่ที่บ้าน
เพราะว่าที่ผมอยู่ไม่ใช่ที่ของผมครับ
เป็นที่ใครหนู
เพราะว่า ยายผมไปขายที่แล้วที่บ้านแม่เขาครับ
เอาเหรอ
ครับแล้วผมก็ต้องหาตังค์ไปไถคืนมาครับ
ไถ่คืนเท่าไหร่เนี่ย
แสนหนึ่งห้าครับ
ฮะ
แสนหนึ่งห้าครับ
เอ้าวันนี้ได้รับค่าไออาชีพเท่าไหร่
แสนห้าครับ
แต่หน้า
แสนห้าหนูเอาไปเอาไปไถ่ที่คืน
ครับ
ได้
อยากได้มานานแล้ว
แสน แสนห้าเหลือเจ็ดหมื่น
ได้
นะ
มีจะมือไปไว้กิน
หนูกลับไป ละเอียดเนี่ยหนูไปไถ่คืนที่คืนเลยนะ
ไปช่วยด้วย
ครับ
โอ้ยตอนขึ้นมาเห็นบอกว่ารถหนักเยอะเหรอ
น้ำหนักยี่ห้อไม่
ครับ
แล้วมีแรงชก
ไหว
ครับ
เหรอเนี่ย
เจ็ดโลครับ
มีแรงผมตั้งใจผมตั้งใจบอกเอง
แล้วชกแล้วซ้อมที่ไหนเนี่ย
ค่ายมวยสอมเยรักครับ
ซ้อมบุญรักษ์อยู่ไหน
ครับ อยู่
รักอยู่กับ
บ้านหนองแกนตำบลเตาแหอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
รถหกเจ็ดกิโล
ครับเพราะว่า
แล้วมีแรงชกเหรอ
ผมไปดูตาที่โรงพยาบาลแล้วก็งานศพตาผมไม่ได้ซ้อมครับน้ำหนักผมขึ้น
เอ้า อ๋อหนักขึ้น
ขึ้นเยอะเลยครับ
เอ้าแล้ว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 การชกครั้งนี้เราไปซ้อมยังไงเนี่ยหาจังหวะซ้อมยังไง
ก็เสร็จงานตาแล้วผมก็เริ่มซ้อมเลยครับ
โอ
ดูหัวใจหัวใจ
แล้วน้ำหนักผม
้
บอกอยู่
ก็เยอะด้วย
คือ
ถ้าผมไม่รับ ว่าร้อยสามสิบผมก็จะไม่มีรายการต่อยผมก็เลยรับไว้ก่อนครับ
เออเออก็คือต่อยไว้ก่อน ต่อยไว้ก่อนเอาเงินไว้ก่อนใช่ไหม
ครับ ครับผม
ผมขึ้นไป
คือเรื่องอื่นช่างมัน
วันนี้ผมขึ้นไปกำชับ
ครับ
แล้ว
ด้วย
แล้ววันนี้ก็เอ่อหนูก็ทำหน้าที่ให้คุณตาสำเร็จเนี่ยลุล่วงแล้วนะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็หนูก็ทำสำเร็จลุล่วงด้วยดีด้วยนะวันนี้
ครับ
ใครให้อาชีพหนู
นี่จิมมี่
ใครนะ
จิมมี่
พี่จิมมี่วันนี้จำได้ไหมเนี่ยจำชื่อไหมงวดก่อนใครให้จำได้ไหม
เมื่อก่อน
งวดก่อนได้ครึ่งแสนน่ะ อ่าไม่เป็นไรเอางวดนี้งวดนี้ฝากขอบคุณพี่จิมมี่หน่อย
ขอขอบคุณพี่จิมมี่ครับที่อัดฉีดผมแสนห้าครับ
แล้วหนูบอกพี่จิมมี่บอกว่าหนูจะเอาไปเอาเงินที่พี่จิมมี่ให้จะเอาไปถ่ายถ่ายเอ่อ
ที่
ที่คืนเอาบอกได้เลยหนูขอบคุณ
ครับ ผม ขอบคุณที่ให้อัดฉีดผมแสนห้าผมจะไปไถที่คืนครับเพราะว่าตอนนี้ที่ไม่ใช่บ้านของผมครับ
โอ้โห
ผมก็จะไปเอากลับมาเป็นของผมไม่ได้ครับ
อ้าวเอาเอา กลับละเอียดแล้วไปหาทำให้หาเจ้าของเลยนะ
ครับ
ไปเอาเงินไปให้เขาเลยนะแปดหมื่นเหลือเจ็ดหมื่นนะหนูนะ
ครับ ครับผม
โอ้ยหนูเอ้ยหนูอยากพูดอะไรไหมเนี่ยเอา ก็ลองอสารคามก็มันตื้นตันใจแทนน้องเนี่ยอ่ะ
ครับวันนี้ก็
อ่ะอยากจะบอกอะไรยังไงเอา
วันนี้ดี
แต่นะ
แสนห้า
ดีใจผมผม
แสนห้า
สู้สุดใจครับผมแต่ว่าเสียดายที่ไม่มีตาครับโอ้ตาผม
ชั่ว เนี่ยหายเหนื่อยหายเหนื่อยโอ้ยหายเหนื่อย
ไม่เป็นไรคุณตาเขาไปดีแล้ว
ครับ แต่ที่ผมได้ตังค์เยอะตาจะอยู่ผมจะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
โอ้ยหายเหนื่อยโอ้ย
เขาก็เออก็ดูแลเป็นอย่างดีนะหนูนะคุณตาเขาเขาปลื้มเขา
ครับ
เขาคงดูอยู่อ่ะ
ครับแต่ผมก็ยัง
อ่า
มีแม่ที่ต้องคอยดูครับก็มีแม่ครับ
นะ เหลือแม่นะ ดูแลแม่นะ
ครับ
แล้วหนูก็ตั้งใจชกมวยต่อเพื่อตานะเพื่อแม่เพื่อ
ครับ